หนิง ปณิตา สั่นคำพูดถึงผู้หญิงเม้นมาเถอะและมากๆนั่นเอง และต้องบอกเลยว่าเธอนั้นมีแฟนคลับเยอะและ พอสมัครสมควรที่ล่าสุดก็เรียกได้ว่าเสียงฮือฮาจากแฟนคลับได้เลยค่ะ อย่างมากมายเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อล่าสุดวันที่ 16 พฤษภาคมนี้ หนิง ปณิตาก็ได้โพสต์ข้อความบอกว่าเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวย เพราะว่าความสวยต้องใช้ตังไป ทำงานนั่นเอง หลังจากนั้นต่างก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นอย่างมากมายอวยรออวยสวยหน้ามากๆ เบอร์นี้และสวยมากๆจ้ะแม่ อยากจะมีเงินไปจีบทุกตรงไหนก็สวยตามแม่เลยจ้า แม่สวยมากๆ สวยรวยมันเบอร์วัน number one นั่นเอง และหน้าเด็กมากๆค่ะ สวยมากๆละค่ะ จริงๆนะคะแม่